สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อโจโฉค่ะ บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีน ที่มีแง่มุมน่าสนใจเยอะมากเลย จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราไปรวบรวมมานะคะ ทั้งบทวิเคราะห์วิดีโอ หรือแม้แต่คำสอนที่ให้ลูก ๆเขา แล้วก็เอ่อพวกชีวประวัติด้วยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจความซับซ้อนของโจโฉให้มากขึ้น ทั้งในบทบาทนักกลยุทธ์ ผู้นำแล้วก็เอ่อในฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะบทเรียนเรื่องธรรมชาติคน เรื่องอำนาจที่แบบว่ายังเอามาคิดต่อได้ในยุคนี้เลยนะคะ
ครับ เราจะพยายามกลั่นเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลเหล่านี้มาคุยกัน ให้เห็นภาพโจโฉหลาย ๆ มุมเลย ทั้งมุมที่คนทั่วไปอาจจะรู้จักดีอยู่แล้ว กับมุมที่เอ่ออาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เริ่มตรงไหนดีคะ เอาตรงคำประเมินที่ดัง ๆ ก่อนไหมคะ ที่เขาเฉียวเคยพูดถึงโจโฉว่า ในยามสงบท่านคือขุนนางผู้มากความสามารถ
ในยามกลียุคท่านคือบุรุษอำมหิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคำนี้เลย มันแบบสะท้อนความซับซ้อนในตัวเขาดีจริง ๆ เนาะ
อืม จริงครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลที่เรามีคือ ความเข้าใจของโจโฉเรื่องธรรมชาติมนุษย์คือ เขาดูจะเข้าใจลึกซึ้งมากว่า โลกนี้มันขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์นะ ไม่ใช่เรื่องน้ำใจหรือคุณธรรมอะไรแบบนั้นเสมอไป
อ๋อ ที่ว่าไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรมีแต่ผลประโยชน์
ประมาณนั้นเลยครับ พันธมิตรก็เหมือนเครื่องมือชั่วคราว เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้ตลอด ซึ่งมันก็ต่างจากเอ่อแนวคิดเรื่องพี่น้องร่วมสาบานที่เราเห็นบ่อยๆ ในยุคสามก๊กเหมือนกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วความคิดแบบนี้มันให้บทเรียนอะไรเราบ้างคะ
ก็หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคืออย่าเพิ่งไว้ใจใครง่าย ๆ เพราะใจคนมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
อืม เหมือนกรณีลิโป้
ใช่ครับ ลิโป้นี่ตัวอย่างชัดเลย เก่งมากนะ แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องหักหลังนายเก่าซ้ำๆเพื่อผลประโยชน์ หรือแค่เอาตัวรอด
ค่ะ แล้วก็เรื่องให้ดูการกระทำมากกว่าคำพูด
ถูกต้องครับ คนที่ป่าวประกาศว่าซื่อสัตย์อาจจะเป็นคนแรกเลยที่หักหลังเรา สังเกตพฤติกรรมสำคัญกว่าเยอะ
แล้วก็พวกภัยเงียบศัตรูในคราบมิตรนี่ อันตรายกว่าศัตรูจริง ๆ อีกนะคะ
แน่นอนครับ อย่างสุมาอีมิไอครับ เริ่มจากเป็นขุนนางคนสำคัญของวุยก๊ก ดูภักดีมาก แต่จริง ๆ คือซ่อนเขี้ยวเล็บรอจังหวะ
รอจังหวะโค่นตระกูลโจในรุ่นหลัง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โค่นในรุ่นหลานเลย มันทำให้คิดเลยว่าการอ่านคนให้ออกเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน
จริงค่ะ แล้วก็มีเรื่องการใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ พวกความโลภความกลัว
ครับ ใช้มาเป็นเครื่องมือควบคุมสถานการณ์ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับวิธีที่เขารวบรวมคนเก่งๆ มาอยู่กับตัวเองได้เยอะแยะ แล้วก็ใส่เต้าอำนาจขึ้นมา
ชัยชนะที่ศึกกัวต่อนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยเนาะที่ใช้กลยุทธ์อ่านใจคู่ต่อสู้
ใช่ครับทำให้เขากลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดทางภาคเหนือได้เลย
แต่โจโฉก็ไม่ได้มีแค่มุมการทหารหรือเล่ห์เหลี่ยมอย่างเดียวนะคะ เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเอ่อปัญญาการปกครองด้วย
ครับ มีเรื่องเล่าน่าสนใจตอนเขาสอนลูกชายโจเจียงที่เก่งรบมาก
อ๋อค่ะ
เขาบอกลูกว่าใช้กำลังอย่างเดียวชนะคนได้ไม่กี่คนหรอก แต่ศิลปศาสตร์ การปกครองพิชัยสงครามต่างหากที่จะครองใจคนเป็นล้านได้
โห แสดงว่าวิสัยทัศน์ไกลกว่าแค่การเป็นนักรบนะคะ
ครับ มันแสดงว่าเขาเข้าใจนะ ว่าจะสร้างรัฐให้มั่นคงเนี่ย มันไม่ได้พึ่งแค่กำลังทหารอย่างเดียว ต้องใช้ศาสตร์ในการปกครองการซื้อใจคนด้วย
อืม ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาวางรากฐานวีก๊กได้
ครับ แล้วก็มีข้อมูลอีกว่าเขามีลูกเยอะมาก ซึ่งก็เป็นอีกมิตินอกเหนือจากเรื่องการเมืองการทหาร
ทีนี้มาดูเรื่องอำนาจกันบ้างค่ะ มีข้อมูลหนึ่งวิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่าอำนาจมันมีสองด้านเสมอ มีขึ้นก็มีลงเป็นเหมือนสัจธรรม
อันนี้จังครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
โจโฉนี่รุ่งเรืองสุดๆ ก็หลังศึกกวาดต่อเลย ประมาณปีคศสองร้อย รวบรวมดินแดนสำคัญทางเหนือไว้ได้หมด
ถือเป็นจุดพีคเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่พอมาแพ้ศึกใหญ่ที่ผาแดง หรือเซ็กเป๊กปี สองร้อยแปด อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย หยุดการขยายอำนาจลงใต้ แล้วก็เอ่อเหมือนเป็นสัญญาณว่าอำนาจเริ่มจะถดถอยแล้ว
ค่ะ แล้วสุดท้ายแม้จะวางรากฐานวุยก๊กไว้ดีแค่ไหน ไม่กี่สิบปีหลังเขาเสีย ตระกูลโจก็ถูกโค่นโดยตระกูลสุมาอี้อยู่ดี
ครับชัดเจนมากเรื่องความไม่แน่นอนของอำนาจ น่าคิดนะครับว่า รากฐานที่อุตส่าห์สร้างมา สุดท้ายก็ถูกคนใกล้ตัวนี่แหละ พลิกไปหมด
อืม จริงด้วยค่ะ
สรุปจากที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่าโจโฉเป็นคนที่ซับซ้อนมีหลายมิติมากๆเลยนะครับ ทั้งฉลาดเรื่องกลยุทธ์ เข้าใจคนลึกซึ้ง มีวิสัยทัศน์ผู้นำ แต่ชีวิตเขาก็สะท้อนสัจธรรมเรื่องความรุ่งเรืองความเสื่อมของอำนาจได้ดีจริง ๆ
ค่ะ แก่นสำคัญที่น่าจะได้จากการคุยกันครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องการตระหนักถึงพลังของผลประโยชน์ที่มันขับเคลื่อนคนเราจริง ๆ แล้วก็เอ่อความสำคัญของการมองการกระทำมากกว่าจะเชื่อแค่คำพูดสวยหรูเนาะ
ครับผม และก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ
ค่ะ
ว่าภาพลักษณ์โจโฉที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทรราช หรืออัจฉริยะ มันได้รับอิทธิพลจากการตีความในยุคหลัง ๆ อย่างวรรณกรรมหรือบันทึกต่างๆ มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ หมายความว่าตัวตนจริง ๆ ของเขาอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันไปอีก
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าตัวตนจริง ๆ ของเขา อาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราเข้าใจกันอยู่ก็ได้ครับ